โอเคนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมีข่าวดีมาบอกกับท่านผู้ชมนั่นเองเราจะมาสุ่มคอมเมนต์แจกเพชรกันนะครับก็เป็นคอมเมนต์ที่อ่าแจกเพชรคือบอกไปใน stream แล้วนะครับผมนะว่าให้ไปคอมเมนต์คลิปไหนนะครับโดยมีกฎกติกายังไงกันบ้างนะครับผมนะก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยเราจะแจกใน stream สองคนนะครับแล้วก็แจกอ่านอก stream นะฮะก็คือการไปคอมเมนต์ในคลิปใดคลิปหนึ่งของพี่นั่นแหละคือพี่จะกำหนดเอาไว้เนาะแล้วก็ กิจกรรมนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นั่นเองไม่มีกำหนดการนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปที่เว็บสุ่มคอมเมนต์กันเลยนะครับผมนะแต่ก่อนจะไปนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามให้กันด้วยเพื่อที่จะให้ไม่เป็นการเสียเวลานั้นเราก็ไปกันเลยนะครับ เอาล่ะนะครับผมในตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาที่เว็บสุ่มคอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนี่ครับผมนะซึ่งอ่าอีกเว็บหนึ่งเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะฮะเราก็เลยต้องมาใช้เว็บนี้แทนนะฮะเราจะเอาคนที่คอมเมนต์ชื่อเฟซแล้วก็ ยู ไอ ดี เอาไว้นั่นเองนะครับผมนะส่วนลิงก์วิดีโอเนี่ยเราก็ทำการคัดลอกลิงก์เอามาแล้วนะครับผมนะโอเคเราก็ทำการวางไปเลยนะฮะแล้วก็ทำการคอมเมนต์เออสุ่มคอมเมนต์ไปนะครับผมนะว่าใครจะได้นั่นเองจำนวนทั้งหมดมีอ่าแบบไม่ซ้ำนะครับผมนะก็มีสิบเอ็ดคอมเมนต์นะฮะที่พี่ไปนับดูคือมันมีอ่าแค่เก้าคอมเมนต์นะมาเริ่มต้นกันเลยนะฮะปึ๊บอ่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลไปนั่นเอง ปึ๊บปั๊บโอ้โห คุณคุณเนาะชื่อคนนี้โอเคมาแล้วก็ไปอีกคนหนึ่งเลยนะฮะเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้ก็สายแล้วเนาะมาครับผมอีกคนอาจจะกู้ใครเอ่ยมาหน่อย ไอแฮมโอ้โห คุณคุ้นเหมือนกันนะครับผมคนนี้เนี่ยโอเคก็ตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปที่เติมเกมกันเลยนะครับผมไปกันเลย เอาล่ะนะครับผมก็ ไอ ดี คนแรกนะครับผมนะก็ไปกันเลยนะฮะ มารอกันเลย ว่าว่าเราเติมกันจริงๆนี่ครับโอเคแล้วก็เลือกเป็น กาลีน่าเนาะทุกคน นี่กันเลยนะฮะการลอกวางไปนะฮะแล้วก็ จากการยืนยันไปนะครับผมนะ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูอีกคนหนึ่งกันเลยนะครับ เอาละครับผมในตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ไอ ดี คนที่สองกันแล้วนะครับผมนะก็กดไปนะฮะ อ่ะยืนยันเข้าระบบแป๊บหนึ่งก็เติม ด้วยบัตรเหมือนกันนะครับผมนะคัดลอกวางไปนะฮะ ก็ยืนยันนะครับ รอสักครู่ อ่ะรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็เป็นการเติมสำเร็จแล้วนะครับผมนะก็เราก็ได้มาทำกิจกรรมการแจกเพชรครบสี่คนกันหมดแล้วนะครับผมนะรอกิจกรรมหน้านะฮะว่าจะมาวันไหนนั่นเองแต่ก็ไม่บอกนะฮะว่าจะมากันเมื่อไหร่นะฮะโอเคถ้าใครอยากให้ผมแจกอีกนะครับผมนะก็ช่วยกันกดไลค์ให้กันหน่อยนะฮะแล้วก็กดติดตามเอาไว้เลยนะครับผมนะสำหรับในวันนี้เนี่ยขอตัวไปกันก่อนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
It's the dream.